เมื่อปล่อยให้ความโลภนำพาชีวิต อยากมีเงินแสนเงินล้าน กู้เงินไปลงทุนไร่ข้าวโพดแล้วก็ล้มเหลว เกิดเป็นวิกฤตหนี้สินและกลายเป็นช่วงชีวิตที่มืดมิดที่สุดของครอบครัวพ่อผาย
ลูกสาวผมนอนนอนนอนนบอย่างเงี้ย ถามปลุกแม่ว่าแม่แม่ลูกลูกทำไมนอนนอนนอนนบ ลูกเมียผมกับลูกขึ้นมาเนาะ โอ้ยธรรมชาติของเขา มันนบเองบ่แม่นบ่แม่นเฮากู้เงินธกสที่มันประท้วงมันบ่กล้าเว้ามันเลยลงประท้วง ยันเงินยันหน้ามันเหมือด พี่เนาะ บัดนี้ก็ เจก็น้ำตาไหลไปเนี่ย น้ำตาไหลออกมาคิดไปก็ขึ้นสิแม่นนะ บัดนี้ลูกไส้นบเองเสีย นบใส่นางทอยนี่ แม่ห้องที่เอ้ย อันบอกอีพ่อข่อยแน่ก็อีแม่ข่อยแน่เพิ่นสิกู้เงินอีกยันหน้ายันหน้าเหมือดแต่มันบ่เว้าหรอกคิดผมผมคิดเอา เมียก็จะอึกเลยเนี่ยเฮ้ยน้ำตาไหลหายไป
แล้วแม่บ่ป่
ก็นั่งจะซอยเพิ่นก็นอนวะเพิ่นก็
วย
นอนศาลานอนสานอน่โอ
แม ไปให้สีหมกไข่มาหา
แม่ไปไห้สิมกไข่มาหา แม่ไปหน้ามกไข่ป่ามาปอน
แม่ไปหน้าสีไข่ปลามา
แม่เลี้ยงม่อนอยู่ป่าสวนม่อนเออเฮ้อเออเฮ้อเออประมาณนี้ เรามีสติ สติแล้วแล้วแล้วเลือกได้ว่าเราเป็นคน เราเป็นชาวนาจะทำชาวนาให้อุดมสมบูรณ์ที่สุดให้เป็นตัวอย่างของคน ลูกเราครับเกิดขึ้นมาน่ะไม่ใช่อาสาสมัครเกิด เราทำให้มันเกิดมันจึงเกิดเมื่อเกิดมาเราก็ต้องหาอาหารให้มันกินดูอุดมสมบูรณ์
เมื่ออ่านตัวออกบอกตัวได้ รู้ว่าตนเป็นใคร มีความจำเป็นของชีวิตอย่างไร ก็เริ่มที่จะมองเห็นรูรั่วของชีวิต เล็งเห็นความสำคัญของการออมน้ำ วางแผนขุดนาให้เป็นสระน้ำ เพื่อคืนความชุ่มชื้นให้แผ่นดิน คืนที่อยู่อาศัยให้ปลา แต่ปัญหาต่อมาก็คือ
หน้ากับว่าหลายขุดกับเบิดหน้าข่อยสันตัวมุ่นมั่งเจ้าก็พ่อแม่เจ้าก็บ่ได้แจกมาให้เนาะมิตรมูลที่พอว่าสิ หน้ากับว่าหลายเนาะเจ๊เก๋ บัดนี้กับเพิ่นก็วางสั่นแล้วเพิ่นก็ลำไรละ เอาขุดก็ขุดนั่น เดี๋ยวขุดใหญ่เด้อล่ะหน้าข่อยเบิดแท้ๆวันนี้วางสิ
วันจะมาจับ ที่นี่เนาะ ก็เป็นกรมประชาสัมพันธ์ ที่นี่ประชา เอาผู้สื่อข่าวมาด้วย ผู้สื่อข่าวคือ หลานผมปิดปิดโรงเรียนปปสี่ มาลูกหลาหลาน สิพาไปเอาต้มปลากิน ครับ ได้แหกับอาหารครับ อาหารมากับวานลงสาปลาขึ้นหัวเนี่ย วานแห วานแหลงไปเลยครับ ขึ้นน้องกระท่อมหลังนั่นแหละครับ ค้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปียงพ่อใหญ่เจ็บท้อง ครับ ทำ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 ทาเจ็บท้องบ่เจ็บกับทำทา ไปบอกแม่ไงเนาะเออแลนอาลาดเข้าบ้านครับไป ดอนเตือบเห็นแลนตาใหญ่ตาใหญ่พาทงมาครับ ตักน้ำมาไปใกล้ๆห่างจากผมจักจักสองเส้นนี่แหละ ผมเอาน้ำมาลูบโตเปียกปั๊บทำทาทำทาครึ่งเหงื่อเอาผ้าห่มมาเนี่ยนอน พอมาแม่บ้านมาค้ำชิงมาค้ำชิงแม่เจ็บท้องแห้งเหงื่อแตกเหงื่อแตกหมดเลยนะครับอย่าหัวเขาเขารู้ เถ่าเอ้ย แหข่อยอยู่กับน้ำเอาแหน่ะย่านมันเย็นย่านเจ็บท้องคืน เจ้าไปลงเอาเจ้าปะ เลิกบ่เท่าบ่เนี่ยเว่าดีได้บ่เนี่ยบ่เคียงนี่ละ เพิ่นก็ลงไปครับเห็นในเท้าจับจอมมันจับจอมแหน่ะลากลากมาห้าวเด้อห้าวเฮ็ดไหนก็มึงบ่จังซี่จังซี่เขาเอิ้นม้วนเขาเอิ้นห้าว ครับข้าวเดียวครับห้องบ่โลพ่อพลเท้าไอ้เท้ามาเบิ่งมาเบิ่งป่าเฮาเด้อหลายหลาย ผมเห็นคนเดียวจังว่าป่าเฮากับว่าอายบ่แม่บ้านนะครับ นี่แหละครับ
ไงโอ้ยแม่ก็มีปลากินมาลงแล้วก็มีปลา ปลาขาวม้วนเขาเอิ้นปลาซบดิ แม่ลงไปมันเต้นต่ำหน้าผากแม่ผมไม่ปลากินนะโอ้ยเต้นพวกพวกพวก บาดนี้คุ้ยลงไปก็เต้นต่ำคุ้ยได้เลี้ยงปลากินไรอ่ะเต้นต่ำคุ้ยปุ้งผือฟุ้งปังต่ำหน้าผากแม่กินเจ็บเลยแม่ของปลาเฮ็ดกูคักแต่ว่า ก็ลงไปก็เอามือค่ำๆจ้ะเพราะกดว่ามันหลายหลายเด้ เขาสวิงข้าวเดียวก็ได้แกงจ้อยสำบายปะเนี่ยโอ้ยเถ่าเฮาขุดอีกนอกว่าส่วนเพิ่นขุดรถเถ่า <laughs> คอยว่าเสียดายดอกมันเนี่ยได้กินคักวันนี้มันเทิงลงเล่นอันไปหยอกปลาเล่นนะปลาให้ให้ปลาตัวนั้นมันเต้นเบิ่งมันก็เต้นเนาะปลากินก็เต้นพวดพวดซักไปเสีย โอ้มวนไว้เถ่า แม่สิเป็นบ้าเจ้าไรเดียนนี่บ่สนาเอาเขาโรงพยาบาล เกณฑ์หมอว่าแม่ล่าจะเอาโรงพยาบาลคนเดียวนี่หมอเขาว่า แม่เป็นประสาทแม่เป็นบ้าแล่นนี้ก็พอง พ่อมาสั่งหน้าสมผสมประสานเท่านี่โอ้ยแม่บ่ป่วยบ่หยังเลย แต่กี้เราเดือนหนึ่งสองครั้งสามครั้ง ร่างเทียตายไปตั้งเป็นคืนก็มีพ่อพายวัฒนาที่ไปนั่งยุขอบทางนั่งเงาเพิ่นว่าเมียตายแล้ว จะว่าเป็นอีหยังเป็นดูดูจะว่าห้องจะว่าล่ำจะว่าเอาได้มาปัวต้นได้มาปัวเพิ่นนำมาปัวนะ บัดมาเฮ็ดอันนี้เราบ่มีเป็นหยังจักเทียเป็นประสาทดีๆนะมันหายไปได้ยังไง เสิเพิดเปิ้นเฮาสั่งเฮาสั่งอยู่สั่งกินนี้เพิ่นว่า มันก็ปลื้มใจแนวนี้ล่ะ
สระน้ำคือกองทุนน้ำเพื่อผืนไร่ผืนนา พ่อผายพยายามหาวิธีใช้ประโยชน์จากดินและน้ำที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เคารพในหลักธรรมชาติไม่ใช้ปุ๋ยเคมี และรู้จักพอเพียงในความจำเป็นพื้นฐานของตนเอง
ตั้งกบอีโต้น้อย บาเนี่ย อีโต้น้อยแบกบาบังหูฟันคองูขาดลงเป็นบั้นไฟใต้ท้องไปขาดสันหลัง มอละร่างตายแลนหายไปส่วนขึ้นต้นไม้กอใหญ่แล้วเดี๋ยวตัดได้แล้วมือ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 เป่าเบ็ดซีแล้วว่างไว้กะลงโง่ อีไม่รวยคุยขวงขอนนั่นบ่มี เอ่อขอนถากบ่มีหอนจอนฟ้อนบ่มีหางลากหินจำก้นแปลเขาฟังพอผมบอกผมเออมีดอีโต้น้อยมีดคือ ปัญปัญญา ฟันคองูงูคือปัญหา ฟันใต้ท้องไปขาดสันหลังเพราะปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสริมด้วยปัญญาบ่มีหมอละร่างตายเลียนหายไปส่วนปัญหากันหนีไปยิบหายจ่อยแก้ปัญหาได้เนี่ยปัญหาน้ำแก้ได้แล้วน้ำเบิดกิน นี่คือฟันของงู ขันลงบ้านฟันใต้ท้องไปขาดสันหลังหมอละร่างตายเลียนหายไปส่วนขึ้นขึ้นต้นไม้กอใหญ่แล้วเดียว หมู่บ้านหนึ่งต้องมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนเดียวบ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านไปประชุมอำเภอมาหอดบ้านลูกบ้านถามพ่อผู้ใหญ่ ประชุมเมื่อไรได้ยังมาเนี่ยกูลืมตัวละ กูไม่ได้จดนั่นแหละครับขึ้นต้นไม้กอใหญ่เดียวตันได้แล้วลงลงลงมาลงมามือเป่ามามือเป่า บ้านนี่เบ็ดสิแล้วว่างไว้ก็ลงโง่ คอยปลูกนั่นกินกินเจ้าเฮ็ดได้บ่จักว่า จักแล้วนี่เรื่องโง่แล้วครับแปลเขาฟังหมดอีมารวยคุยของขอนนั่นบ่มี หลายแต่ไม่เราไม่ใส่ว่ามีมันโคตรมันโง่มันแมง มันหายากคนคนดีอ่ะต่อไปพวกเขาต้องเป็นคนเป็นตัวอย่างคนเด้อ เขาเขาอยากเป็นคนให้เป็นมนุษย์ มนุษย์มันต้องมีสัจธรรม คนเนี่ยเขาเอาคอคุ้ยมาเขียน มันดันกันคือคุ้ยนี่ละแต่ต่อไปเขาเขาเขาจะเป็นคนเป็นมนุษย์ มนุษย์ต้องมีสัจธรรมต้องเอาเอื้อเฟื้อเจือจุนกัน เอื้ออาทรแก่กันเอาวัฒนธรรมก็ว่าขึ้นขึ้นขึ้นมาใส่อบรมอบรมอบรมหมู่ครับอย่าเอาเงินมาเป็นตัวตั้งเอางานมาเป็นตัวตั้งครับนี่แหละครับอบรมคน หมู่ผมอบรมนะครับบ่หนีจากคนอยู่บ้านวัด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินวัด
รวมพลัง
คิดว่าหาหาหาคนขนาดพ่อผายนี่ยาก การขยายงานพูดให้ใคร ใครก็เชื่อนะครับแต่แต่ผมก็ยอมรับเหมือนกันว่าทำไมพ่อผายพูดคำหนึ่งเรา ไปพูดเก้าคำสิบคำนี่ ไม่เท่าท่านนะครับจะไปบ้านไหนก็เขาก็เคารพนับถือทั้งนั้นแหละเอาแต่ของดีๆคำพูดที่ดีๆแล้วก็แบ่งปันดี
ก็เลยไปเรียนรู้จาก คุณพ่อผายนะครับ ไปเรียนรู้ว่าการทำเกษตรผสมผสานว่ามันดีพอไปเรียนรู้จากตรงนี้มาผมมาเริ่มใหม่หลังจากนั้นผมก็ เลิกจากการทำนาเชิงเดี่ยวหันมาทำเกษตรแบบผสมผสานเพราะว่า คุณพ่อพันบอกว่า ทำเกษตรผสมผสานจะดีกว่าเชิงเดี่ยวนะครับ
หลักสำคัญของพ่อผายคือการอ่านตัวให้ออกบอกตัวให้ได้ เลิกหาอยู่หากิน แล้วหันมาทำอยู่ทำกิน ผลิตผลจากไร่นาของพ่อผายจึงไม่ได้งามไปกว่าที่อื่น แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่าก็คือ ทุกกิจกรรมในไร่นาของพ่อผาย ล้วนสอดรับลงตัวกับความสุขของผู้เป็นเจ้าของ คือความสุขของผู้ได้เป็นเจ้าของชีวิตของตนเองอย่างแท้จริง
นใดไม่เหมือนที่บ้านเราจะสุขจะโศกเศร้าบ้านเรานั้นแสนสบายถึงบ้านไม่โตนักความรักไม่เสื่อมคลายก็อยู่อย่างมีความหมายที่บ้านเกิดเมืองนอน